วันนี้เราจะมาขจัดคราบปลอกหมอนกันนะคะ ลูกค้า สกปรกมากเลยนะคะ ปลอกหมอนปลอกหมอนข้างนะคะ สกปรกจากการใช้งานเห็นไหมคะ สีก็หมองคราบสกปรกฝังลึกนะคะ เต็มเลยนะคะ เราจะใช้คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ซักขจัดคราบ ใช้ส่วนผสมหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยนะคะ ไฮเตอร์มาเลหนึ่งส่วน น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวหนึ่งส่วนใส่ผ่านน้ำ ถ้าเราจะแช่ซักขจัดคราบ เราแค่น้ำพอเอ่อท่วมผ้าพอนะคะ ลูกค้า ตีน้ำยาให้เข้ากันกับน้ำแล้วเราก็แช่ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปซักตามปกติได้เลย เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันอีกรอบนะคะ ว่าคราบสกปรกคราบเหลืองพวกนี้จะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบเหลืองนะคะ เหลืองจากการใช้งานนะคะ สีหมองๆ เห็นไหมคะ คราบสกปรกฝังลึกหลุดออกไปหมดเลยนะคะ ลูกค้า นี่คือปลอกหมอนนะคะ หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ทั้งสองใบ ใช้คู่เก่งนะคะ ลูกค้า น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลแช่ซักขจัดคราบสีตกคราบสกปรกฝังลึกคราบสีหมองๆคราบสกปรกต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ